แมลงวัน
แมลงวัน
สวัสดีค่ะทุกคน แม่จ๋ามาอีกแล้วนะคะ วันนี้แม่จ๋าพาทุกคนมาแว้นกันนะคะ วันนี้แม่จ๋าได้เดินทาง จะเดินทางไปเยี่ยมลูกชายนะคะ ก็ใช้วิธีการ มาด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ แว้นมานะคะ วันนี้นะคะ มาแว้นกับแม่จ๋านะ วันนี้เดินทางข้ามจังหวัดด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะคะ ตอนนี้ก็แม่จ๋าก็มาได้ครึ่งทางแล้ว ก็ตอนนี้ก็จอดพักรถนะคะ จอดพักรถอยู่ที่ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งนะคะ ก็ช่วงพักรถก็เลยแวะเข้ามาทักทายนะคะ ทักทายเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะ ก็มาคุยกันนิดๆหน่อยๆนะคะ ช่วงพักรถนะคะ วันนี้แม่จ๋าก็จะมาคุยเรื่องการที่แม่จ๋าติดหาเพื่อนแล้วก็กลับไปให้กำลังใจเพื่อนด้วยวิธีไหนนะคะ อันนี้เราก็จะมาคุยกันว่าวิธีการของแม่จ๋าเนาะ แล้วแม่จ๋าก็คิดว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ ก็อาจจะใช้วิธีการเดียวกันกับแม่จ๋านะ ก็อาจจะใช้วิธีการเดียวกันก็คือ ในส่วนตัวของแม่จ๋าแล้วนะคะ ก่อนอื่นแม่จ๋าต้องขอขอบคุณก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจแม่จ๋าเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะคะ ให้กำลังใจแม่จ๋าในทุกๆคลิปนะคะ ติดตามนะคะ กดไลค์กดติดตาม แล้วก็กดคอมเมนต์แล้วก็คอมเมนต์ในคลิปของแม่จ๋าเนาะ แม่จ๋าก็จะพยายามนะคะ แม่จ๋าพยายามที่จะ ตอบคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์นะคะ ที่ทุกคนเข้ามาคอมเมนต์นะคะ แล้วก็ แม่จ๋าจะใช้วิธีกลับไปหาเพื่อนโดย เข้าไปดูที่คอมเมนต์ใครคอมเมนต์มาแม่จ๋าก็จะ ตอบกลับไปนะคะ แม่จ๋าก็จะกลับไปเป็นกำลังใจในเดี๋ยวนั้นเลยนะคะ แล้วส่วนเพื่อนที่เป็นเพื่อนใหม่นะคะ ที่เข้ามากดติดตามแม่จ๋าไว้นะคะ รอสัก 2-3 วันนะคะ 2-3 วันแล้วแม่จ๋าจะตามกลับไปให้กำลังใจเหมือนกันนะคะ แต่ว่าต้องรอสัก 2-3 วันหน่อยเพราะว่าถ้ากด ไวเกินไปนะคะ เราจะ หายออกจากกันนะคะ เราจะ พี่ยูเขาจะแยกเราออกจากกันเนาะก็ยังไงก็รอสักหน่อยนะคะ ยังไงแม่จ๋ากลับไปให้กำลังใจทุกคน แน่นอนนะคะ ที่ใครที่ให้กำลังใจแม่จ๋าไว้นะคะ กดติดตามแม่จ๋าไว้หรือว่าเข้ามาเป็นกำลังใจแม่จ๋าจะกลับเข้าไปให้กำลังใจแล้วก็กดติดตามปลูกตะไคร้รดน้ำพรวนดินให้แน่นอนนะคะ อาจจะช้าบ้าง ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ แต่แม่จ๋าจะพยายามนะคะ ตอบกลับแล้วก็กลับไปให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ ทุกๆคนแน่นอนนะคะ หรืออาจจะมีตกหล่นบ้างยังไงก็ ทักแม่จ๋ามาได้นะคะคอมเมนต์ มาเรื่อยๆแม่จ๋าจะเข้าไปดูเรื่อยๆนะคะ ส่วนมากแม่จ๋าจะ ถ้าเห็นคอมเมนต์ปุ๊บ แม่จ๋าก็จะ กดกลับไปให้กำลังใจ ในทันทีนะคะ เพราะว่าบางครั้งคอมเมนต์ จะมีคอมเมนต์เยอะหรือว่าอาจจะมีเวลาน้อยไม่พอนะคะแม่จ๋าก็อาจจะล่าช้าไปนิดนึง แต่ยังไงก็จะกลับไปแน่นอนนะคะแล้วก็อาจจะแนะนำเพื่อนๆนิดนึงนะคะถ้าเกิด อยากให้แม่จ๋ากลับไปให้กำลังใจ ก็พยายามคอมเมนต์ในคลิปใหม่ๆนะคะเพราะว่า แม่จ๋าจะดูที่คลิปล่าสุดแล้วก็จะย้อนกลับไปประมาณ 3-4 คลิปย้อนหลังนะคะ ยังไง ไม่ต้องกลัวนะคะแม่จ๋ากลับไปหาทุกคนแน่นอนนะคะอาจจะช้าบ้างยังไงก็ต้อง ขอขอบคุณนะคะขอขอบคุณแล้วก็รอแม่จ๋าด้วยนะแม่จ๋าไปแน่นอนนะคะแม่จ๋ากลับไปแน่นอนนะคะใจแลกใจค่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะวันนี้ ก็คุยกันเท่านี้ก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องเดินทางต่อนะคะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะแล้วคอยดูว่า แม่จ๋าจะพาไปเพลินแบบไหนนะจ๊ะแม่จ๋าพาเพลินนะคะช่องนี้อาจจะกินอาจจะเที่ยวยังไงก็ฝากกด ไลค์เป็นกำลังใจให้แม่จ๋าด้วยนะ ขอบคุณมากๆนะคะทุกคนขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะสำหรับ ใครที่ ทำช่อง YouTube เหมือนกันกับแม่จ๋านะคะก็แม่จ๋าก็อยากจะขอให้กำลังใจนะคะกำลังใจแล้วก็อดทนนะคะสู้ๆนะคะสู้ๆจับมือไปด้วยกันนะคะจับมือสู้ๆไปพร้อมกันนะคะ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับที่ <laughs> แมลงวันคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากๆค่ะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะคลิปนี้บ๊ายบายไปก่อนนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย